กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขาผู้อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลในนอกประเทศและก็ในประเทศเจ้าค่ะและก็กราบสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งลาวพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าเป็นคลิปที่2พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายผู้ข้าเด้อพี่น้องเจ้าขาเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกันนี่แหละพี่น้องคลิปเมื่อกี้ก็บอกแล้วคลิปนี้ก็สิบอกอีกพี่น้องอย่าขี้เดียดมือผู้ข้าเด้อผู้ข้าไปลกกามามือแตก นี่2 3นิ้วมือแตกบ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องเจ้าขาเรื่องของเรื่องค่ะบ่ได้ลกก้ามาหันตั้งแต่ปี51พี่น้องเจ้าขาจนฮอดซุมื้อนี่14ปีบ่ได้ลกก้าพี่น้องจ๋าหากก็ได้มาลกนี่แหละแล้วก็เจ้าของก็บ่ได้คิดว่ามือสิแตก เนาะทั้งมือแตกทั้งเล็บดำเลยพี่น้องไปลกการับจ้างเนาะเจ้าค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมื้อนี้ผู้ข้ากับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ ผู้ข้ามั่นใจว่ายังบ่มีไผเฮ็ดพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ซ้อนเนาะเจ้าค่ะกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ซ้อนนะคะไม่ใช่กลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ธรรมดาเนาะจ้าซ้อนเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันก่อนสิไปเบิ่งไปชมนำกันผู้ข้าขอฝากหน่อยเด้อพี่น้องเจ้าขาสำหรับผู้ใดที่ฮักแพงผู้ข้าเนาะขอฝากช่องพัชชาพาเพลินเนาะเจ้าค่ะเป็นอีกช่องนึงของผู้ข้าพี่น้องจ๋าฝากให้พี่น้องไปกดติดตามให้หน่อยเด้อจ้า พี่น้องเจ้าค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่เฮาสิใช้มื้อนี้เนาะเจ้าค่ะใช้เป็นใบตองกล้วยอ่อนเจ้าค่ะอันนี้เป็นใบตองกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้าฉีกใบตองความกว้างประมาณ3นิ้วเนาะเจ้าค่ะ3ข้อมือผู้ข้าก็ตีเป็น3นิ้วเลยเด้อจ้าและวันนี้ก็จะใช้ใบตองสีเหลืองเจ้าค่ะเป็นใบตองกล้วยน้ำว้าเด้อมันเป็นสีเหลืองพี่น้องเจ้าค่ะ ประมาณนี้เนาะจ้า แม็กค่อยอยู่ไหน หลังจากนั้นเราก็สิเริ่มเฮ็ดเลยเนาะเจ้าค่ะอันนี้ผู้ข้าภาพไว้เป็นตัวอย่างเนาะเจ้าค่ะการเฮ็ดกลีบอนุสรณ์หลายๆคนก็เฮ็ดเป็นแล้วแต่หลายๆคนก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ อันดับแรกนะเจ้าค่ะ เรานำใบกล้วยมาแล้วเนาะฉีกความกว้างประมาณ1นิ้วเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นพับเฉียงมาอย่างนี้เด้อจ้า พอพับเฉียงมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็พุ้งจ้า ปั๊บ แล้วก็หักซ้ายหักขวาเนาะจ้า อันนี้ก็คือได้กลีบอนุสรณ์แล้วเนาะเจ้าค่ะแต่จะเป็นกลีบอนุสรณ์กลีบเล็กเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ โทรศัพท์ก็ได้ มึงเล็บผู้ข้าเนี่ยอย่าขี้เดียดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าขี้เดียดเด้อพี่น้องเด้อห้ามบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอย่าขี้เดียดเด้อห้ามเขาเจ้าบ่ได้ดอกแต่ก็บอกไว้เนาะ เจ้าภาษีว่าสุกปกซกมก <laughs> บัดนี้พี่น้องเจ้าค่ะพอเขาได้กลีบอนุสรณ์น้อยแล้วเนาะบัดนี้เฮาสิมาพับกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ใหญ่เจ้าค่ะ เวลาพับกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ใหญ่ก็บ่ได้ยากพี่น้องเจ้าขาเวลาเฮาเอาใบตองกล้วย กล้วยอ่อนมานี่พี่น้องเฮาเอามาแล้วเฮาอย่าฟ้าวเฮ็ดเลยเด้อให้ผึ่งลมไว้ก่อนประมาณ10นาทีพี่น้องเจ้าขาให้ใบกล้วยมันสิได้เฮ็ดง่ายถ้าเฮาเอามาแล้วเฮ็ดเลยมันจะกรอบเนาะเจ้าค่ะอันนี้ก็พับเฉียงคือกันเจ้าค่ะ พับเฉียงมาแบบนี้เด้อจ้า หลังจากนั้นกระพุ้งเจ้าค่ะ นี่กระพุ้งเนาะนี่ ข้างนิ้วชี้ข้างขวากับนิ้วโป้ข้างขวานี่ จับไว้ แล้วก็นิ้วโป้ข้างซ้ายกับนิ้วชี้ข้างซ้ายนี่ จับไว้แล้วก็หักลงบัดนี้ หักอันนึงลงให้มันขัดกันนะพี่น้อง นี่ ให้มันขัดกันแนวนี้เด้อ หลังจากนั้นเฮาก็เอากลีบน้อยๆที่เฮาเฮ็ดไว้เมื่อกี้มาวางใส่จ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็พับกลับคืนบัดนี้ นี่ พับกลับคืน อันนี้ก็พับกลับคืน จัดให้มันอยู่กึ่งกลาง บ่ให้เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเด้อจ้า นี่เฮาก็สิได้กลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์สอดไส้จ้า หรือว่ากลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์ซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายบ่พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็ตัดให้เรียบร้อยก่อนที่เฮาสิเอาไปตกแต่งเนาะ อันนี้เอาไปตกแต่งหยังหลายๆคนก็อาจสิฮู้แล้วพี่น้องเจ้าขาเนาะ หลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปผู้ข้าใหม่ก็อาจสิบ่ฮู้ เอาไปเฮ็ดกระทงเนาะ เอาไปเฮ็ดพานขันหมาก ผู้ใดเหรอ ยายจมบ้า โอ้ย ได้เงินค่าเลขแล้วจั่งมากินเบียร์หั่น ยังบ่ได้เงินค่าเลข เบิ่งอีกจักอันพี่น้องเจ้าขา พับเจียงมา มีคนมาก็เลยได้คุยกับเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้ก็ได้นี่พี่น้อง พับเฉียงมาแล้วนี่เด้อจ้า พับเฉียงมาในนี้แล้วเนาะ หลังจากนั้นก็กระพุ้งเจ้าค่ะนี่ กระพุ้ง กระพุ้งแล้ว แล้วก็เอากลีบน้อยๆที่เฮาพับไว้นะมาวางใส่กึ่งกลางเจ้าค่ะนี่ ยับขึ้นมา อันนี้ก็ข้างขวาพับมา ข้างซ้ายพับมา บางคนก็สิว่า อุ้ย คือกลีบใหญ่แท้ พี่น้อง เวลาเอาไปตกแต่งออกมาแล้วมันก็งามพอดีเด้ มันบ่ใหญ่เกินไปนะพี่น้องจ๋า ที่เว้าแล้วก็ได้เนาะ อันนี้เป็นกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์เด้อพี่น้องเด้อ กลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์สอดไส้เนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา เฮ็ดง่าย ผู้ใดก็เฮ็ดได้เบิดพี่น้องเจ้าขา ประโยชน์นะมีหลายพี่น้อง ตบแต่งกระทง ตบแต่งพานขันหมาก ตบแต่งบายศรีเจ้าค่ะ เนาะ เฮ็ดเป็นละแม่นดีพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องจ๋า ผู้ข้าก็มาเฮ็ดให้เบิ่งพอสมมาพาควรแหละพี่น้อง เนาะ หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเจ้าขา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเด้อเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า